กลับมาบ้านพากันจ่มมื้อนี้ว่าอากาศร้อนหลาย อากาศเท่าไหร่วันนี้
มาเป็นคนหลัง
ไม่มี
โอ
เรา
้
ทำหาไอติมแล้วอากาศร้อนหลายหน้าแดงเจ้าไว้ ยี่สิบห้าองศาจากทางสเปนวันนี้ยี่สิบห้าองศา มากินช็อกโกแลตกับไข่หวานเด้อ สองสาวจ่มร้อนหลายร้อนคักร้อนแน่ ยี่สิบห้าองศาว่าซั่นเริ่มต้นเด้นี่ว่าซั่น ฮ้อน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 สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศร้อนมากๆว่าซั่น
ค่ะ
อากาศร้อนไหมอ่ะร้อนไหม
ค่ะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ค่ะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
อากาศร้อนคักฮ้อนแน่
อากาศเกิดขึ้นแน่
อากาศร้อนคักฮ้อนแน่ค่ะฮ้อนแน่ฮ้อนแน่ เลิกเรียนมาก็กินผลไม้ดื่มนั่นดื่มนี่กินนั่นกินนี่ เดี๋ยวก็ต่อไข่หวาน จ้ามื้อนี้มี ตำป่น จ้าตำป่นถ้วยใหญ่ๆเลย ตำป่นปลากระป๋อง หมูทอด แล้วก็แครอทจ้า ผักลวกกะหล่ำ หัวผักกาดลวกเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวกล้องเนี่ยจ้ะ จ้ะ ข้าวเหนียวห่อนๆเลย สวัสดีค่ะ อุ๊ย ร้อนเหรอลูกค่อยเจ็บ มาเด้อกินข้าวกับป่น ป่นปลาป่นปลา ป่นปลากระป๋อง ไปฮับลูกของมามาหันมานั่งกินข้าวไลฟ์สดโอ้ยวินมื้อนี้วินคักวินแน่ อืม กินน้ำกันนะจ๊ะเด้อเบ้าหลายดอก โลด เครื่องซักผ้าก็ห้อง อืม อืม ว่าหลายตอนค่ะ เผ็ดเหลือก อืม อืม ลวกเอาไปให้ก่อน อืม มาเลย ก็หมด เดี๋ยวพาลูกนอนเล่น ปวดหัว แล้วมาเคลื่อนลูกกับบ่นอน เพิ่นบ่สำบายเพิ่นขี้มูก มันเข้า จกเข้าจกออกจก มาม่ากวนหนูจับพริกกันนะ เอาหลายเถอะเนาะ อืม อืม เหลืออิ่มแล้วบ่ อืม เอา เต็มปากอยู่ ให้กินยำเบิดก่อน จมูกแตกแล้ว อืม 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 ขอบพระคุณงามๆนะจ๊ะเด้อ ขอตัวกินข้าวก่อนต่อ